มาจ้า เราก็จะเก็บละจ้าทีนี้ มันมีเพื่อนบอกว่ากินได้จ้ะ นี่ เอาไปลองก่อนเนาะ นี่จ้ะ เดี๋ยวเอาไปลองก่อน นี่จ้า ว่าอ่อนๆน่าจะอร่อย นี่จ้ะ อ่อน มีเลือกด้วยนะ นี่ก็ใช่จ้ะ อันนี้คือโตแล้ว โตแล้วก็งามมากเลย ครั้งแรกของการเก็บเลยจ้า เพราะเราไม่ค่อยเจอจะหายากอยู่จ้ะ เดี๋ยวเราให้เขาโตอีกหน่อยดีกว่านะอันนี้นะ อันนี้โตแล้วเราก็ไม่รู้กินได้ไหม เดี๋ยวเราเอาแต่ก้านโตๆไปแล้วกัน อันเล็กเดี๋ยวเราให้เขาโตอีกหน่อย นี่จ้ะ อู้ หอมเหมือนผักกูดบ้านเราเลย เราเจอเขาตอนเขาโตแล้วจริงๆเนี่ย เราเดี๋ยวเราเก็บเอาแต่ยอดเขาไปน่าจะพอกินได้นะ ตรงเนี้ย อันนี้ยอดน่าจะกินได้ นี่จ้ะ มา เพื่อน เราจะเอาแต่ยอดใหญ่ๆก่อนเนาะ นี่จ้า นี่ก็ยอดใหญ่ นี่ นี่จ้ะ ไม้เพื่อนๆเนี่ย อันนี้โต นี่จ้ะ อันนี้โต เพราะว่านะ ส่วนอันนั้นเล็กอยู่ อันนี้เดี๋ยวค่อยมาเก็บนะ หรือว่าเก็บเลย เดี๋ยวค่อยมาเก็บดีกว่าก้านมันยังไอ้นี่อยู่เลย เอาแล้วเนี่ย นี่ด้วย เนี่ยจ้ะ น่าจะพอได้อยู่ น่าจะพอได้ อันนี้อ้วนมากเลยจ้ะนี่ เนี่ยอ้วนมากเลยจ้ะ
นี่จ้า เก็บมาลองก่อนจ้า เดี๋ยวเราก็จะแช่น้ำเกลือล้างน้ำก่อนนะคะ แล้วก็ลวก ลองชิมสักสองก้านก่อนจ้า แต่เพื่อนๆบอกว่ากินได้นะคะ อันนี้จะไม่เป็นชนิดที่มีขนที่ว่ากินไม่ได้ค่ะ กินเหมือนผักกูดบ้านเราเลยจ้า